เรื่องของการดูแลเส้นเสียงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะต้องถามคุณอานิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราพากย์อย่างเงี้ยค่ะคุณอาคือคนส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ยการสอนที่แบบเหมือนถ้าสมมติเราเรียนมหาลัยอ่ะมันไม่มีแบบสาขาวิชาพากย์
อือฮึ ครับ ไม่มีใช่ใช่การสอนนักพากย์เนี่ยเราจะเรียกว่าสอนเลย
ค่ะ
เพราะสอนมันสอนไม่ได้แต่ว่าเราใช้ชี้แนะ
ค่ะ
ใช้แนะแนวเอาอย่างน้องบูมเห็นตัวละครอย่างเงี้ยตัวละครอย่างเงี้ยควรทำเสียงยังไง
อ๋อเราต้องจินตนาการ
ใช่สมมติว่าอาเกียงนั่งฟังอยู่อาเกียงบอก
หน้ากับเสียงลอย
ไม่ได้ นะเสียงนี้ไม่ได้ลูกเสียงนี้
ค่ะ
กดเสียงลงมานิดนึงปล่อยเสียงลงมา
ค่ะ
พอตามสบายลองพูดตามสบายที่พูดเสียงน้องเองอะไรเงี้ยนั่นคือการแนะแนว
ค่ะ
โทษนะไปจับปากน้องบูมแหกให้พูดตามผมไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมไม่เหมือนกับไอ้การเรียนหนังสือ
ค่ะ
จับมือแล้วก็เขียนได้กอไก่ขอไข่อะไรเงี้ยได้แต่ว่านักพากย์ไม่ได้
ค่ะ อืม
ผมอย่างผมบอกไปว่า น้องบูมลองหัวเราะดิ <laughs> แค่3คำนะเอาแค่3คำ <laughs> เอาน้องบูมลองหัวเราะสิครับ
ฮึฮึฮึ
เห็นไหมฮะคือจังหวะเสียงมันกลายเป็นเส้นเดียวกัน
เออ
แต่ว่าถ้าทำให้มันมี ค้ามขึ้นมา
ค่ะ
<laughs>
อาค่ะมันคือพรสวรรค์ด้วยค่ะพรแสวงอะส่วนหนึ่ง่
เนี่ยนะใช ใช
มีไหมคะที่พากย์อยู่แล้วอยู่แบบเสียงดับเสียงเราเนี่ยดับเสียงหาย
่ บ่อยเกินบ่อยฮะ
แล้วทำไงอะคะคุณอา
ก็ นอนเลยฮะมีหลายๆเรื่องที่ผมนั่งฝืนจนกระทั่งจบเรื่องแต่ว่า แทบจะพากทีละคำอ่ะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมดื่มน้ำนี่แหละ พอดื่มน้ำพอดีจังหวะคนเราแบบมันตะกละผมว่านะมันตะกละเพราะว่าอะไร
ค่ะ
น้ำมันแก้วหนึ่งเนี่ยผมก็ ออกคือกักกินอมเดียวพอประมาณนั้นแต่มันเหลือไง
ค่ะ
มันเหลือก็เลยอัดอัดอัดเอาไปก็เลยสำลักพอกออกมาทีเดียวพอพากย์หนังเสร็จแล้วกลับมารุ่งขึ้นเช้าเสียงเนี้ยผมจะต้องทำเสียงอย่างนี้ <coughs> แล้วก็เลยพูดกับแม่บ้านคนที่บ้าน เฮ้ยเสียงพี่เป็นไรมันจะออกอย่างนี้เลยมันจะออกแบบเส้นเสียงมันไม่ตีกันแล้ว
ค่ะ
มันไม่ตีกันแล้วผมฉีดยาเข้าจมูกเนี่ย
ค่ะ
4 เข็มแทงเข้าไปในรูจมูกเนี่ย
อืม
ฉีดเข้าไปในรูจมูกข้างละ 2 เข็มก็นอนอยู่ประมาณ3
อืมค่ะ
วัน
ค่ะ
ไม่พูดกับใครเลยแล้วมันก็ค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมา
อืมคือถ้าแบบว่าหลักๆแล้วถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็เดี๋ยวทีมพากย์ก็จะมีทีมที่แบบว่าเอาตัวตายตัวแทนมา
ใช่หรือบางทีก็ยกเรื่องนี้ไว้ก่อน
อ๋อ
บางทีหนังเรื่องนี้ไม่ได้ไม่มีวิเกียงไม่ได้เอายกไว้ก่อนเอาเรื่องอื่นมา
คุณอามีหลักการในการทำงานอะไรบ้างไหมคะที่คุณอาคิดว่ามันทำให้คุณอาเนี่ยมาอยู่ในวงการบันเทิงวงการสายพากย์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือเรื่องเวลาสำคัญที่สุด
ค่ะ
เราต้องเคารพมันให้มากเราต้องเคารพมันแบบอย่าให้เขาคอย
อืม
เราไปคอยเขาดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเราให้เขาคอยเนี่ยผมคิดว่าคนที่คอยเนี่ยเสียความรู้สึกหมดเมื่อไหร่มันจะมาที่ว่าเมื่อไหร่มันจะมาที่ว่าเมื่อไหร่มันจะมาที่ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าไปดูถูกกันอย่าไปกันแนะกันแหนกันอย่าไปด้อยค่าเขา
ค่ะ
ครับบางทีแล้วในความรู้สึกเรารู้เราอะรู้ เรื่องไม่ได้อย่างใจกูเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีบางคนบอกเขาไม่ได้
อืม
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
บางคนเขาอีโก้เขาสูงมาก
ค่ะ
เราไปแตะเขาไม่ได้
ค่ะ
พอบอกปั๊บเขารู้แล้วโอ้โหแค่นี้เจ็บเลยเราอะเจ็บ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เขาเจ็บนะ
ค่ะ ค่ะ
เราอะเจ็บ
เรื่องของวินัยในการทำงานแหละหลักๆเลยนะคะแล้วก็ทุกคนมีความฝันแหละนะคะคุณอา
สำคัญมาก ครับ ใช่ใช่
แค่เราอย่าไปทำลายความฝันของคนเหล่านั้น
ครับครับผมใช่
เขาวันหนึ่งเขาก็อยากจะแบบว่ามีชื่อเสียงหรือเขาก็รักในอาชีพของเขาเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ใช่
คุณอาอยากจะฝากอะไรถึงเด็กๆรุ่นใหม่ไหมคะที่ตอนนี้ก็ฝันอยากจะเป็นแบบคุณอามีคุณอาเป็น idol หรือว่าอยากจะมาอยู่ในวงการการพากย์ไม่ใช่แค่ในภาพยนตร์เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีลงเสียงโฆษณามีอะไรเยอะแยะมากมายคุณอาอยากจะฝากบอกอะไรถึงเด็กๆรุ่นใหม่บ้างคะ
อืม ครับ ถ้ารักในอาชีพใช้เสียงเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องหมั่นดูแลเสียงตัวเองแล้วก็หมั่นฝึก ใช้ภาษาไทย ที่สำคัญก็คือภาษาไทยที่เราจะต้องใช้เนี่ยใช้มันถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะครับตัวรอเรือรอลิงตัวกล้ำตัวอะไรอย่างเงี้ยพยายามให้ชัดเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราต้องใช้ภาษาไทยให้ชัดแล้วก็เรื่องวินัยอย่างหนึ่งสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
เราเคารพเวลา เราเคารพการตัดสินใจของเขา
ค่ะ
ยังเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปถึงเนี่ย ยังไม่ได้พากย์หรอก อาจจะได้พากย์ 11 โมงเนี่ยแต่เขานัด
ค่ะ
10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่งก็ควรไปถึง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราจะได้มีเวลาไปเตรียมบทเตรียมตัวเตรียมดูสคริปต์ดูอะไรต่ออะไรบางคนนั่งแต่งหน้าแล้วก็ดูไดล็อกไปด้วยแต่งหน้าก็อยากจะเคลียร์กลัวนะกูก็แต่งหน้ามันยากจังอะไรประมาณนี้ครับท่านั้นเอง
ค่ะเป็นได้ครั้งๆคราวๆแต่อย่างน้อยๆทุกครั้ง
ใช่
ที่เราจะมาทำงานเราก็ต้องพร้อม
ครับ ใช่
สำหรับงานนั้นเสมอนะคะ
ใช่ ครับผมครับ
ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าได้ทั้งคตินะคะในการทำงานนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะอย่างที่คุณอา เป็นอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับเป็นแบบอย่างของศิลปินรุ่นใหม่ละกันในทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของการทำงานนะคะความฝันหรือว่าความรักในการทำงานนั้นๆการฝึกฝนต่างๆนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะเป็นในสายอาชีพพากย์แบบคุณอาวันนี้ก็เอาแบบคุณอาเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วก็อย่าลืมดูแลเส้นเสียงด้วยแล้วกันนะคะคุณอาก็อย่าลืม
ครับ ครับ ครับผม
take care ดูแลสุขภาพเส้นเสียงด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณน้องบุญ
ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับน้องบุญครับ
เดี๋ยวให้คุณอาปิดรายการวันนี้แบบเป็นแบบเสียงพากย์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม ติดตามช่อง True Vision 42 และช่องทางออนไลน์ได้ตลอดเวลา
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณอา
คร
ขอบคุณอาเกียงด้วยนะคะ EP หน้าจะมีอะไรน่าสนใจนะคะติดตามได้นะคะกับรายการ
ับครับ ครับผม
Ramavariety ค่ะ